มาอีกเรื่องหนึ่งนะครับคุณโน้ตครับเรื่องกรณีของเสี่ยท็อปใช่ไหม
ครับ
ที่ถูกสาวอ้างว่าไปหลอกแต่งงานนะฮะแล้วก็หลอกว่าตัวเองนี่เป็นคนร่ำรวยสุดท้ายทิ้งหนี้ไว้3.5
อืม
ล้านตัวเองหนีไปฮ่องกงนะฮะเมื่อวานนี้มีความคืบหน้านะฮะ
อ่า ครับ ใช่ก็คือเบื้องต้นเนี่ยทางเสี่ยท็อปเนี่ยหรือนายธนัทสิริปิยพรเนี่ยเขาก็ให้สัมภาษณ์นะข้ามประเทศมาจากฮ่องกงเลยก็ให้สัมภาษณ์เนี่ยระบุว่าการเดินทางมาฮ่องกงเนี่ย
อืม
เนี่ยการเดินการมาฮ่องกงเนี่ยฮะ
ครับ
การเดินการฮ่องกงเนี่ยก็คือว่าเหมือนกับว่าเขามาทำงาน
อ่า
อ่า
อืม
แล้วก็ เรื่องคดีความต่างๆเนี่ยเหมือนกับมีข้อแก้ต่างตลอดนะคุณโอ๊ต
ใช่ ก็ยืนยันว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยมีส่วนที่ไม่ถูกต้องอยู่ตามที่พริตตี้สาวออกมาชี้แจงเนี่ย
ครับ
ก็ยอมรับนะว่าในส่วนที่เป็นหนี้เนี่ยก็มีการค้างอยู่จริงแต่ว่า
ครับ
เขายืนยันว่าเขาจะรับผิดชอบทั้งหมด
อืม
ซึ่งก็ได้ระบุอยู่ในสลักหลังอยู่ในใบหย่าเรียบร้อยแล้วว่าเขาจะรับผิดชอบทั้งหมดต่อให้เป็นหนี้ของภรรยาก็พร้อมจะรับผิดชอบให้ด้วย แต่ว่าณเวลาเนี้ยคือเขาไปทำธุรกิจเขาก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาเนี่ยจะมาเคลียร์กัน ส่วนประเด็นที่อ้างว่าเอาเข็มขัดทองเนี่ยจากร้านแล้วไม่จ่ายเงินนั้นน่ะเขาก็ระบุว่าเป็นคดีที่แจ้งความเท็จ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยอยู่ในชั้นพนักงานสอบสวนก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมาย
ครับ
ส่วนประเด็นที่ ระบุว่ารู้จักนักการเมืองหลายคนเนี่ย เขายอมรับว่าคุณทักษิณคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเป็นผู้ใหญ่ที่เขาเคารพ ไม่ได้มี การระบุว่า รู้จักหรือมักจีอะไร
ก็แค่รู้จักเฉยๆไม่ได้สนิทสนม
มากมาย ใช่ก็คือเคารพ ใช่แล้วก็ เคยยอมรับว่าเคยทำงานให้กับนักการเมืองชื่อดัง ครับผมส่วนประเด็นขายเห็ดเนี่ยเขาก็ชี้แจงชัดเจนเลยว่า เป็นธุรกิจที่เขาให้โอกาสทางธุรกิจแฟนเก่า ก็คือภรรยาคนแรกก็คือเหมือนกับสตาร์ทอัพให้มีธุรกิจเป็นของตัวเองอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ อ๋อ
อ๋อไปช่วย
ขายเห็ดทอดเขาบอกขายเห็ด
ใช่
ทอดอ๋อให้มี
ทอด
ครับผม
อาชีพ
และประเด็นสำคัญอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องที่ว่าเคยคบหากับไฮโซนักร้องและดาราดังต่างๆเนี่ยยืนยันว่าไม่จริง
อืม
ใครไปโพสต์เนี่ยคนนั้นต้องรับผิดชอบ
ครับ
อ๋อ
ครับ ส่วนถามว่ายังรักกับพริตตี้สาวเนี่ย คุณดาอยู่หรือไม่เนี่ยเขาบอกว่าเฉยๆไม่ได้รักแล้วก็ไม่ได้เกลียด
อ๋อ
ครับผมแต่กลับมาเนี่ยอาทิตย์หน้าสัปดาห์หน้าเนี่ยจะมาชี้แจงแถลงข้อเท็จจริงต่อไป
นี่ฮะนี่ฮะอันนี้ก็คือที่คุณท็อปเขาให้
ครับ ใช่
อ่า
สัมภาษณ์นะ
ครับ
ไลฟ์สดเลย
สื่อ
ครับ
นะฮะไลฟ์สดแล้วฮะนะฮะในส่วนของฟากของคุณดานะครับหลังจากที่เป็นเรื่องขึ้นมาเนี่ยคุณดาเขาไปร้องเรียนต่อเนี่ย
ครับ อืม ทนาย
ร้อง
ทนายรณรงค์แก้วเพชรนะครับว่าเรื่องมันเกิดขึ้นอย่างนี้เนี่ยนะแล้วก็เหมือนว่าทำท่าว่าจะให้ทนายรณรงค์เนี่ยทำคดีนี้ให้
ครับ อืม ครับ
ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ครับคุณรณรงค์แก้วเพชรนะครับ
อืม
ที่ เบื้องต้นเนี่ยในก่อนหน้านี้เนี่ยให้ความช่วยเหลือแนะนำเกี่ยวกับเรื่องข้อกฎหมายต่างๆไปเนี่ยนะได้โพสต์ Facebook นะฮะ รณรงค์แก้วเพชรบอกว่าเรื่องเจ้าสาวกับเจ้าบ่าวหมื่นล้านทางทนายรณรงค์แก้วเพชรและกลุ่มทนายความในเครือข่ายขอยุติให้ความช่วยเหลือทุกๆด้าน
ครับ อืม
อืม
จะเกิดอะไรขึ้นไม่เกี่ยวกับทางกลุ่มอีกต่อไป
อืม
ขอแจ้งให้ประชาชนทราบโดยทั่วกัน
ครับ
นี่ฮะ
ใช่
นักข่าวก็พยายามจะไปถามว่ามันเรื่องอะไร
ครับ
นะฮะก็อยู่ดีๆก็เคย จะช่วยเหลือเขาอยู่
ใช่
แล้วอยู่ดีๆไปตัดความสัมพันธ์กันนะฮะ
ครับเบื้อง
อืม
ไป
ต้นเนี่ยทางทนายเนี่ยก็ชี้แจงเลยนะว่า สาเหตุเพราะว่านัดเนี่ยเข้ามาเพื่อให้แจ้งความกับตำรวจเนี่ยถึง4ครั้งแต่ทางพริตตี้สาวเนี่ยเลื่อนมาทุกครั้ง
อ๋อ
อ้างว่ากลัวนักข่าวไม่อยากเป็นข่าวอะไรประมาณเนี่ย
อืม
โอ้โห
อ๋อ
เขาก็เลยคิดว่าคดีมันแปลกๆแล้วเขาเลยไม่เอาดีกว่า
คือเหมือนกับว่าเอ๊ะ
ใช่
ยังรักไอ้เสี่ยท็อปคุณเสี่ยท็อปอยู่หรือเปล่าหรือว่ายังหวังว่าเสี่ยท็อปเนี่ยก็จะกลับมาคืนดีแล้วก็จะมีเงินเหมือนเดิมหรือเปล่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่าใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ อืม
แล้วคุณรณรงค์เมื่อวานเนี่ยผม ฟังที่เขาให้สัมภาษณ์นะ
ครับอืม
เหมือนมีอารมณ์นะแต่เขาบอกว่าผมไม่ได้มีอารมณ์นะไม่ได้โกรธนะแต่ไม่ต้องมาพบกันอีกต่อไปนี้
ใช่ คือเหมือนกับว่าทางทนายรณรงค์เนี่ยก็ระบุเคยระบุนะว่าทางของพริตตี้สาวเนี่ยมีนายตำรวจระดับสูงเนี่ยให้ความช่วยเหลืออยู่ด้วย
นี่ฮะ เพราะงั้นก็บอกให้
ครับ ใช่
เขาไปช่วยไม่ต้องมาถามทนาย
ซึ่ง ทางพริตตี้เนี่ยเขาออกมายอมรับนะเมื่อวานออกมายอมรับว่า มีตำรวจเนี่ยแล้วก็ให้ความปรึกษาทางด้านคดีอยู่เหมือนกันอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ขอโทษทางทนายรณรงค์ ครับผม
ทนายรณรงค์บอกว่าผมขอเทคดีนี้
ใช่
แม่วัยรุ่นจริงๆ
ครับผม
ใช่ครับก็ไม่ยอมไปแจ้งความสักทีหนึ่งครับมันก็จะได้เป็นคดี
อืมใช่ ครับ
ใช่เขาจะได้ทำต่อได้
ใช่แล้วมันตำรวจเขาจะได้เหมือนตามตัวได้ง่ายฮะก็เหมือนว่าถูกแจ้งความไว้เวลาประสานพวกตำรวจต่างประเทศก็ง่ายหน่อย
ครับ อืม
นั่นแหละครับเอา
ครับ